Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมShopperKungกลับมาต่อกับ Last of Us อีกครั้งนะจากที่ part ที่แล้วนะเจอวิชานินจาควันของพี่สุดยอดที่หนึ่งแล้ว <laughs> วิชานินจาควันจิ้ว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 แล้วก็ไปไล่ตีทีละคนทีละคน <laughs> สองศพนี้แหละฝีมือพี่ล้วนๆเลย <laughs> เจ๋งมาก ฮึบปิดปิดนี่ไงฮึบ สั่นไว้ คือจริงเข้าใจว่าเราไม่ต้องสู้ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่านะก็ระดับช็อปเปอร์คุงแล้วกระทืบทุกคน โอเคคงถ่วงของเวลาได้สักหน่อยนึงโอเค อย่าใช้ชิปนะไม่เอานะเออไม่ใช้ดีมาก ขอชิปให้ฉันบ้างก็ดีนะ เพราะว่าฉันไม่มีชิปจะใช้เลยโอเคเก็บมีแต่กระดาษบอกไอเนี้ยไม่อยากได้ Marine report อีกแล้ว ว่ากันไปไม่สนใจ Marine report อีกแล้วอะไรก็ report report อยู่นั่นแหละ มึงจะ report ไปไหนฮะ กูนี่ลำบากเนี่ยกูต้องมาสู้พวกมึงเนี่ยฮะ เอลี่ของฉัน ฉันไม่ให้ใครเอาไป จริงก็น่าน่าสนใจนะคือเออถ้าเกิดสุดท้ายแล้วทำไม ว่าทำเพื่อโลกแต่ก็ต้องทิ้งผู้หญิงเด็กคนหนึ่งไปหรือว่าจะยอม เข้าใจไหมคือมันเหมือนกับตัวโจเอลอะว่าจะเลือกยังไงมากกว่าแต่ว่าโจเอลก็เข้าใจว่าเขาคงจะคิดถึงลูกเขาอะเอลี่ก็เป็นเหมือนลูกเขาไปแล้ว นี่ไงเงา เอลี่อยู่นี่เหรอ นอนอยู่นั่นเลยเฮ้ย
Sweet Jesus.
Doctor?
What are you doing in here?
ทำไรอะ
I won't let you take her.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
This is our future. Don't come any closer. I mean it.
อ่ะบอกว่าอย่ายุ่งมัดมานี่มัดมานี่จิ้มคอเกมมันเป็นปีศาจร้ายอือ
You fucking animal!
เกมมันเป็นปีศาจร้าย
The hell up.
หุบปากเจ้าอ่ะน้องเจ้าอ่ะ เดี๋ยวไปตบด้วยไม้แป๊บ อืม เป็นไงน้องเอาอีกไหมเอาอีกใช่ไหมเอาอีกใช่ไหม รู้จักฝาผนังเข้าไว้ <laughs> คือจริงก็ไม่ดีนะส่วนจริงส่วนส่วนตัวพี่ว่าเขาก็เพราะว่า
Come on, baby girl.
จะว่าไงเดี๋ยวคือโจเอลก็น่าสงสารที่เขาเสียลูกไปเขาต้องการลูกคืนแต่เขาก็ทำไม่ได้แล้วต้องมาเสียเอลี่ไปอีก แต่ถ้าบอกว่ามันก็มันไม่ดีมันก็ไม่ดีอ่ะเพราะว่ามันอุตส่าห์จะมียารักษาเพื่อโลกแล้วแต่ก็ดันกลายเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย วิ่งใช่ไหม วิ่งใช่ไหมทางไหนครับทางนี้แหละครับ มันพาเด็กไปครับไปเร็วชิด ทางนี้อ้าว
Get you out of here, girl.
ไปจากที่เดียวไปจากที่นี่แล้ว ฉันได้เธอ ไปไปเร็ว
Come on.
ไปเร็วอย่าอย่าส่องไฟฉันกลัว
Which way?
โอ้โอ้มาตัวนี้ก็มีโอ้ตอนนั้นก็มีโอ้ชิตโอ้ชิต อยู่ทางนู้นไปดักมันอ้าวไม่ดักไม่เอาไม่เอาวิ่ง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 อย่ายิงนะอย่ายิงฉันกลัว ปืนฉันเยอะแต่ฉันยิงไม่ได้ตอนนี้ฉันหิ้วเด็กผู้หญิงอยู่ ลิฟต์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 โอ้โอ้โอ้อย่ายิงอย่ายิงเข้าลิฟต์ขึ้นลิฟต์มาแล้วกด ฮึบ ปิด ปิดเรียบร้อยไม่ทันไม่ทัน <laughs> เฮ้ยก็เข้าใจนะว่าสงสารจริงพี่ว่าพระเจ้าช่วยโอ้ เฮ้ย แม่ ก็สงสารโจเอลแต่มันก็ผิดอะนะเข้าใจไหมบางทีมันก็ผิดอะ <coughs> แต่ก็สงสาร คือเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างต่างมีความต้องการของตัวเองเลือกทางของตัวเองไปแล้วอ่ะมี cutscene แล้วแปลว่า ซี จี แล้วแปลว่าไม่ต้องเล่นแล้วทีนี้ ฮึบกด ไปเร็วสิไม่ไปลง บันไดอ๋อ
You can't save her.
เธอช่วยคุณช่วยเธอไม่ได้หรอกอ้าว
Even if you get her out of here, then what?
ไม่ได้เธอเอาเธอไปที่นี่แล้วไงต่อ
How long before she's torn to pieces by a pack of clickers?
อีกนานเท่าไหร่ว่าเธอจะถูกฉีกเป็นชิ้นโดยพวก clicker
That is, if she hasn't been raped and murdered first.
อ่า ดีกว่าที่เธอจะถูก ข่มขืนที่นี่อ่ะ
It ain't for you to decide.
เธอไม่ใช่คนที่
It's what she'd want.
เลือก แล้วเธอต้องการอะไรล่ะอืมถ้าเธอเธอเธอถ้าเกิดเธอต้องการล่ะอะไรเงี้ยอ่ะ
You know it.
แล้วนายก็รู้ อือฮึ
Look.
ดูดีๆนะ
You can still
ฮะ
do the right thing here.
เธอยังสามารถทำสิ่งที่ถูกต้องได้
She won't feel anything.
เธอจะไม่รู้สึกอะไร ก็จริงก็จริงก็จริงใช่ใช่โอเคเริ่มดราม่าเริ่มดราม่าแล้ว พยายามให้มันดราม่าตามเขาไงเออ แล้วนี่เราไปฆ่าพวกเขาไว้ตั้งหลายคนนี่เขาไม่เอาคืนเราใช่ไหมเนี่ยเข้าใจดีเนาะ สรุปก็โจเอลก็เลยกลับออกมาใช่ไหมแล้วก็ทิ้งเอลลี่ไว้ใช่ไหม เป็นไงครับน่าเครียดเลยทีเดียว เออเซ็งเซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งห่านเซ็งหง เซ็งทุกอย่างที่ขวางหน้า
Uh,
เอ้ามาด้วย
the hell am I wearing?
ฉันใส่ชุดอะไรอยู่เนี่ย
Just take it easy.
ใจะ เย็นๆเธอแค่ใส่ชุดอ่ามียาอยู่บ้างอะไรเงี้ย
Drugs are still wearing off.
What happened?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ่าฮะ
We found the fireflies.
เราเจอไฟไฟแล้ว แล้วโจเอลก็ไม่ยอมให้แล้วก็ฆ่ามารีนใช่ไหม
Turns out there's a whole lot more like you.
อ่าฮะแต่ว่าทั้งหมด อ่ากลายเป็นเหมือน เธอและเอลลี่
People that are immune. There's dozens, actually.
พวกเขาสามารถอันนั้นต้าน ต้านทานพิษได้
Ain't gonna damn any good neither.
แล้ว อ่าฮะ ไม่ต้องเป็นห่วง
They've actually...
อื้อ นั่นไง
They've stopped looking for a cure.
ก็เพราะงั้นเขาถึงหยุดหยุดหายาแล้วล่ะอืม เฮ้อโจเอลเอ้ยมึงเป็นคนที่ เลวมาก
I'm taking this home.
พาเธอกลับบ้านกันเถอะ หนูเซ็งกะ
Sorry.
ฉันขอโทษ จบใช่ไหมอื้อ อ่ะแล้วก็เอาเอลี่ขึ้นขึ้นรถ พาพากลับบ้าน มารีนก็ดับดิ้นตรงนั้นใช่ไหม
Wait!
เดี๋ยว อย่าพึ่งอย่ายิงซ้ำนะถูกกลัวมึง
Let me go.
<laughs> ปล่อยฉันไปเถอะ ได้โปรด
You just come after her.
เธอจะตามเอื้อจะตามทางตามเธอมาใช่ไหม และแล้วเจมารีนก็ตายไปอีกคน สรุปโจเอลแม่งชั่วช้าสามานมากตอนนี้ หมอจบแค่นี้ เอามีต่ออีกเหรอ เอาเล่นเป็นเอลี่ใช่ไหมเนี่ยนี่เห็นมีดเห็นมีดอยู่ที่มุมขวาล่างแล้วเล่นเป็นเอลี่ใช่ไหม อืมรถพังหมดละ เอลี่ก็ยังเชื้อก็ยังอยู่ในตัวอยู่ดีโอ้โห ไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มันอันนั้นไม่ได้เปล่า
Looks like we're walking.
เอาไม่ซับไม่ขึ้น ช่างมันเถอะไม่รู้เหมือนกันฟังอะไรไม่ออกเหมือนกันเมื่อกี้ขออภัยกำลังพูดอยู่พอดีไงไม่ได้ฟังเลย
Should be a straight shot through here.
อืมเดินไปทางนี้แหละ
All right.
ได้เลย
It's actually kind of pretty, ain't it?
ไฟไฟอีกแล้วอ่ะ
Yeah.
เอาเข้าทางนี้ได้ไหมได้ เข้าไงฮะ ง้างเยอะๆสิคะเออ ง้างนิดเดียวจะคลอดได้ไหม
Now watch your head going through.
มึงคิดว่ากูเป็นกิ้งก่าไงโอเคเอาหัวไปก่อนนะระวังโอเค
I got it.
อึ๊บอืม
Oh,
ไป โอเค
feeling my age now.
รู้สึกดีจังเลยอ่ะอือฮึจ้ะ โอ้สัตว์ป่า
I don't think I ever told you, but uh,
ทุ่ง ทุ่งทุ่งกว้าง
Sarah and I used to take hikes like this.
อ่ะฮะ ต้องบอกซาร่ายังไงดีพาเธอมาอะไรเงี้ยอ่ะ
I think, uh, I think the two of you would have been would have been good friends.
บางทีเธอสองคนอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อ กันก็ได้นะถ้าเกิดเธอรู้จักซาร่าอะไรเงี้ย
If you really would have liked.
อ่าฮะ
I know she'd have liked you.
I bet I would have.
ค่ะอ่าว่ากันไป ดูลงนั่นสิ
Look down there.
อ๋อกลับมาบ้านเกิดใช่ไหมที่ที่เอ้ยสูงไปเอ้ยสูงต่ำไป <laughs> มุมกล้องยี่หมุนกดกึกเดียวมันขึ้นสุดเลยอะเมื่อกี้โอ้
A little bit further now.
โห เนี่ยก็เป็นอะไรนะเป็นเป็นด่านไอ้ที่เป็นบ้านโจเอลเป็นเมืองบ้านเกิดโจเอลที่อะไรนะซาร่ากับโจเอลที่เป็นเรื่องตอน part แรกใช่ไหม โอเคจะถึงบ้านแล้ว
Shit.
shit อุ้ยอุ้ยจะทับขาหนูไหมเนี่ย อ่าเฮียขาหนูขึ้นไม่ได้ค่ะ ฮึบ
Here, I got you.
ฮึบอ่ะ cutscene อีกแล้ว เอออ่ะ
All right, come on.
โอเคมาเลย มาเร็ว เออ อ่ะ
Hey, wait.
เดี๋ยวก่อนนะคะ คือแบบ อยากมีเรื่องจะพูดนิดนึง
<sighs>
เออมันพูดยากนิดนึง จะพูดไงดีเออ
Back in Boston?
แบบว่า ที่บอสตันฮะ อ่ะฮะ
Back when I was bitten?
ตอนที่ฉันถูกกัด
I wasn't alone.
ฉันไม่อยู่คนเดียวอ้าว <coughs> ว่าไง
My best friend was there.
ฉันมีเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง
And she got bit too.
เธอก็ถูกกัดเหมือนกัน อ่าฮะ
We didn't know what to do.
ไม่รู้ว่าทำไงต่อดีเหมือนกัน
So,
ก็เลย
she says,
เธอบอกว่า
let's just wait it out.
มารอรอกันดีกว่า
You know, we can be all poetic and just lose our minds together.
รู้ไหมเราควรจะรอ เพื่อไม่ให้เราเสียเสียอะไรนะแบบเสียความเสียสูญเสียประสาทด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ย
I'm still waiting for my turn.
Ellie.
ฉันก็ รอให้ฉันเปลี่ยนเหมือนกัน
Her name was Riley, and she was the first to die.
เอลลี่ เธอชื่อว่าไลลี่อ่าแล้วเธอก็ ตาย
And then it was Tess.
แล้วก็เทส อ่า ฮะ
And then Sam.
แล้วก็แซม
None of that is on you.
You don't understand.
มันไม่ขึ้นกับเธอเธอคุณไม่เข้าใจหรอก
I struggled for a long time with surviving.
เธอยังสามารถมีชีวิตรอดเธอมีชีวิตรอดเธอเอาตัวรอดได้
No matter what,
ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น เราต้องหาบาง สิ่ง
you keep finding something to fight for.
ที่จะ ต่อสู้เพื่อ เข้าใจไหม
Now, I know that's not what you want to hear right now, but...
ฉันรู้มันมันไม่ใช่ สิ่งที่เธออยากจะฟังแต่มันก็
Swear to me.
ขอร้อง นะฮะ
Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
ขอร้อง ว่าสิ่งที่คุณพูดเรื่องไฟไฟคือเรื่องคือคือเรื่องจริงอ้าว อ้า ว
I swear.
เด็กมันรู้นะเว้ยฉันสาฉันสาบาน มันคือเรื่องจริง อ้าว พูดปดมดเท็จโจเอล
Okay.
โอเคค่ะ จบเหรอ เอ้ยเพิ่งสิบนาทีเองเนี่ยเพิ่งสิบนาทีของคลิปเองเนี่ยพี่แปลว่าไอ้ตรงนั้นคือจุดสุดคือพี่คิดว่าคือ คือคือคือวินไอ้วินเพื่อนพี่มันบอกว่าเฮ้ยตรงสุดท้ายเนี่ยเจอเกาะเยอะนะสู้ยากมากนะช็อปเปอร์ระวังไว้มึงเล่นหลายรอบแน่นอนพี่ก็เฮ้ยไอ้ตรงนั้นคือเยอะแล้วแล้วต้องมีเยอะอีกใช่ไหมอะไรพี่คิดแบบจะเป็นแบบเป็นทหารใส่เกราะเต็มยศถือปืนกล Gatling มาไล่ยิงเราอ่ะไม่ใช่เหรอแค่นั้นเองอะนะ โอ้มันมันง่ายจังโอ้ยเกมมันง่ายไปไหม <laughs> โอ้พี่เลยกะคำนวณพิษคลิปความยาวคลิปพลาดเลยเนี่ยมาตรงนี้แค่สิบนาทีสุดท้ายเองก็โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะเดี๋ยวแป๊บนึง แต่โอเคสรุปเนื้อเรื่องราวทั้งหมดน้องๆก็คือว่าสรุปสุดท้ายแล้วที่โจเอลช่วยเอลลี่มาสุดท้ายก็รู้สึกผูกพันไปเรื่อยๆผูกพันผูกพันผูกพันจนสุดท้ายไม่อยากจากเอลลี่ไปพอไปถึงพวกไฟไฟก็ปรากฏว่าไฟไฟจะต้องผ่าตัดเอลลี่เพื่อเอาเอาแบบ เอายาไปเอาไปทำไปทำยารักษา แต่โจเอลไม่ยอมก็เลยไปกระทืบพวกนั้นหมดเลยแล้วก็พาเอลลี่หนีออกมาสุดท้ายโจเอลก็เป็นคนที่โกหกเหมือนกับพวกโจรทั่วๆไปอ่ะนะ ก็อย่างที่ก็อย่างที่เขาว่าจริงอ่ะก็อย่างก็อย่างที่ไอวินมันพูดไว้ว่ามึงคิดว่าโจเอลเป็นคนดีอ่ะมึงคิดผิดแล้วมันไม่เหมือนลีเอเวอเรสต์หรอกอะไรเงี้ยเออก็จริงนะเพราะว่าเพราะจริงแล้วจะมีจะมีคนที่คอยเทียบระหว่างลีเอเวอเรสต์กับโจเอลเพราะมันเพราะว่าเลี้ยงต้อยเหมือนกันไงลีลีก็เลี้ยงเคเมนไทน์ใช่ไหมโจเอลก็เลี้ยงเอลลี่เนี่ยใช่ไหมซึ่งก็อย่างที่ว่าคือ ลีเอเวอเรสต์ดูดีกว่าเยอะเลยอะไรเงี้ยเป็นคนดีกว่าเยอะเลยทุกอย่างเพื่อเอเพื่อเคเมนไทน์หมดแต่ก็ตายแต่โจเอลไม่ไม่ทุกอย่างโกหก <laughs> โกหกนั่นเองนะ เมื่อกี้เอลี่ก็ถามว่าสรุปเรื่องที่เกิดขึ้นกับไฟไฟเป็นเรื่องจริงใช่ไหมสาบานมาว่าเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยโจเอลบอกว่าสาบานเป็นเรื่องจริงแน่นอนซึ่งที่ตัวเองก็โกหกนะก็เป็นคนก็ไม่ดีนะ คือเข้าใจพี่ก็เข้าใจโจเอลคือเหมือนกับเรื่องเรื่องแบบนี้เหมือนมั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 นเหมือนกับแต่ละคนที่เจอแบบเข้าใจไหมคือแบบ มันเป็นความต้องการของแต่ละคนมันต่างกันอ่ะมันทำให้มันเหมือนกับว่า ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ผิดนะเข้าใจไหม ก็เหมือนกับปัญหาที่คนเราเจออยู่ตอนนี้ทั่วอยู่อยู่ทั่วไปทำไมมันถึงยังแก้ปัญหาไม่ได้สักทีก็คือต่างคนต่างมีความต้องการของตัวเองมันก็เลยไม่ชนมันก็เลยชนกันตลอดเวลามันก็เลยหาจุดจบจุดจบไม่ได้สักทีอันนี้ก็เหมือนกันก็โจเอลก็อยากอยู่กับเอลี่ไม่ให้เอลี่ตายเอลี่ก็อยากอยู่กับโจเอลแหละแต่ก็อยากทำร้ายรักษาด้วยแต่มันก็เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย ก็น่าสงสารนะสุดท้ายแต่ก็จบแต่ก็เอาจริงก็ว่าปาหมอนไปนะแบบคือมันจบง่ายไปนิดนึง เอาจริงให้โจเอลแบบยอมตายไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยจะดูเท่กว่าอีกอะไรเงี้ย แต่ก็เถอะถ้าเกิดว่าโจเอลยอมตายไปเลยมันก็ทับทับทับกับลีเอเวอเรสใช่ไหมซ้ำกันแต่อันนี้ก็ดีเหมือนกันพี่ว่าก็โอเคนะสรุปโอเค แล้วก็โอเคสรุป overall ภาพรวมของเกมนะส่วนตัวพี่ว่าสนุกมากนะมีความสนุกสนานในการเล่นทั้งสู้กับคนสู้กับผีต่างๆอาจจะมี เอ ไอ ของของเพื่อนเราที่งงงงั่งๆมา เอ ไอ ของ เอ ไอ ของเราของของพวกของเพื่อนเพื่อนเราที่งงงงั่งๆนิดนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มีศัตรูที่แบบว่าหลบไม่มิด <laughs> อะไรเงี้ยก็ดีแล้วนะก็มีโง่ๆก็ดีเหมือนกันจะได้ฆ่าง่ายๆนะฮะ โอเคทอยเบเกอร์ฆ่าโจเอลเหรอโอ้ เพิ่งรู้เนี่ย ทอยเบเกอร์เขาพากย์เป็นโจ๊กเกอร์ในแบทแมน Arkham Origins ด้วยพากย์เป็นตัวละครพวกอนิเมะญี่ปุ่นมาพากย์มาเป็นภาษาอังกฤษทอยเบเกอร์จะพากย์เยอะมากน้องๆไปหาไปหาข้อมูลเขาดู เยอะมากพากย์เยอะมากนะท่านผู้ชมแหม โอเค โนแลนนอตเป็นเดวิดเฮ้ยโนแลนนอตพากย์เป็นเดวิดด้วยเหรอ โอ้โนแลนนอตพากย์เป็นเดดพูลกับเอนซิโอออดิตอเล่ไงแล้วก็พากย์เป็นเนธานเดรกไง เนโนแลนนอตมาพากย์เป็นเกเดวิดเนี่ยไม่น่าเชื่อ <laughs> ฟังเสียงไม่คุ้นเลยนะจริงๆจนมาอ่านชื่อเนี่ยเพิ่งรู้ว่าโอ้แปลว่าเขาแบบเป็นพวกก็นะพวกคนพากย์เขาต้องมีเสียงหลายเสียงแบบพูดไล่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 หลายเสียงอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม อ่าโอเค สรุปก็อย่างที่ว่านะน้องก็เรื่องของเกมนี้ก็แบบโจเอลก็เข้าใจพยายามเข้าใจเขาว่าเขาเป็นคนอย่างนี้นะแต่ว่าก็อย่าไปทำตามเขาแล้วกันแบบเฮ้ยแต่คือบางทีมันพูดยากอ่ะอย่างที่ว่าคือมันมันเหมือนกับ มันไม่มีฝ่ายไหนฝ่ายถูกอ่ะมันมีแต่เอาตัวรอดอ่ะเข้าใจไหมเอออะไรเงี้ยมันก็ขออภัยพี่ไม่พูดอะไรมากมายแล้วกันแต่ก็พยายามหยิบประโยชน์มาจากเกมเช่นเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมก็พยายามลืมตรงนั้นมา แล้วก็อย่างที่ว่าเกมนี้สนุกมากนะท่านผู้ชมใครที่มี PS3 หรือ PS4 ตอนนี้นะสามารถไปหาซื้อมาแล้วเล่นดูครับสนุกมากๆเล่น hard ดูจะได้รู้ว่ายากแค่ไหน <laughs> นะครับ โอเคแล้วก็มีอะไรอีกที่ต้องพูดนะก็ เล็บเออเล็บตัว Left Behind ตัวในเรื่องเสริมก็เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพี่จะซื้อมา cast ทีหลังขอไว้วันหลังแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปเคลียร์เกมอื่นเยอะแยะเพราะน้องก็ขอมาเยอะมากทั้ง Deadpool เอ่อทั้ง Resident Evil ก็มาแล้วจะเดี๋ยวต้องมี อะไร จี ที เอ ยังไม่จบเลยอะไรเงี้ยเยอะแยะมากนะผู้ชมก็ก็เดี๋ยวจะขอเวลาอาจจะช่วงหลังจากนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาเล่นอีกทีหนึ่งก็ขออภัยที่เล่นช้านะ เล่นช้าจริงๆพี่ก็จะรอพี่เล่นช้าไอ้อะไรนะอาถรรพ์ cast คนแรกจบคนสุดท้ายไม่มีจริงๆนะท่านผู้ชมแหมก็พี่เล่นเกมนี้เพราะเกมนี้พี่จะว่าพี่เล่นคนแรกเลยจริงๆ demo ก็เล่นคนแรกเกม day one ก็เล่นมันก็เล่นคนแรก คือโอเคเนาะบางคนจะเฮ้ยอย่างคนนู้นเล่นก่อนแล้ว โอเคพี่ยอมก็ได้พี่ยอมพี่ขอโทษจริง แต่ก็น่าอย่างที่ว่าคือพี่ก็จบคนสุดท้ายแต่ก็หวังว่าน้องๆจะชอบที่พี่เล่นแบบนี้นะคือโอเคพี่อาจจะตลกเกินไปอะไรเลยก็ขำตลอดเขากำลังดราม่ากันก็มาขำใส่กันดูคนอื่นเล่นเขาออกจะซึ้งกันอะไรเงี้ยพี่เล่นพี่เสือกฮาซะงั้นอะไรเงี้ยก็ขอไปเพราะว่ามันเป็นตัวตนของพี่จริงๆนะฮะเพราะว่า คือก็นะแต่ละคนมันก็มองมันก็เหมือนกับคนดูหนังหนึ่งหนึ่งเรื่องคนอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม เอาหนังสือการ์ตูนมาเล่มหนึ่งให้คนสิบคนอ่านทุกคนก็รู้สึกต่างกันสิบคนจริงไหมอ่ามันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะงั้นก็เหมือนกับน้องก็พยายามดูให้รู้สึกเหมือนกับว่า ต่างไปอ่าอาจจะแบบเป็นประสบการณ์ของคนเล่นใหม่อาจจะอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เรื่องของการเก็บของที่เก็บไม่ครบก็ขออภัยเพราะพี่ไม่รู้จริงๆก็นักเล่นรอบแรกก็ต้องงี้แหละมันก็ต้องเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็ไม่ได้หาของเยอะแยะหรอกก็เดี๋ยวค่อยมาหาทีหลังเดี๋ยวพี่คิดว่าพี่เล่นรอบสองต่อจากนี้เลยพี่เล่นรอบเล่นรอบที่สองแล้วเนี่ยแต่คงไม่แคร์แล้วล่ะนะก็คงเล่นโหมด very hard ไปเลยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ โอเคขอบคุณน้องที่ติดตามกันมานานนะแล้วก็ยังติดตามกันอยู่ขอบคุณจริงๆพี่ก็เสียใจมากที่แบบว่าบางทีก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะขออภัยจริงๆ <laughs> กินมาเกือบสามสิบกว่าคลิปนะก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็อย่าลืมชอบก็ไลค์ Subscribe เฟซบุ๊กและจะเจอกันเจอกันพันหน้าครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวดูก่อนมันจะมีอะไรต่างจากนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง Last of Us นะฮะโอ้โหจบกันไปแล้วนะผู้ชมก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานานนะแหม มีความสุขจังเลยที่เล่นจบแล้ว เหลือ ดี แอล ซี โอเคครับท่านผู้ชมแหมก็ โอเคไม่มีอะไรอีกแล้วนะท่านผู้ชมก็ขอบคุณจริงที่ติดตามกันมานานนะขออภัยที่ no matter what นี่โหมด hard เลยพูดบอกแล้วพี่เล่น hard จริงๆไม่ได้โม้นะยากจริงๆไม่ได้ pussy เล่น normal หรอกไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแกอย่างว่าพี่นะพี่กลัวพี่ขอโทษพี่ไม่ตั้งใจพูดนะขอโทษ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  หนักก็ได้ norm ก็ได้ hard ได้ normal ได้ easy ไปหมดพร้อมกันเพราะเล่น hard เนี่ยมันเล่นสูงกว่าก็ต้องได้อันที่เหลือมาด้วยใช่ไหมอ่า โอเคจบกันไปกับ part นี้นะฮะน้องๆก็อย่าลืมชอบก็ไลค์ subscribe พูดอีกรอบแล้วกันนะเชฟเวิร์ดและแชร์เช่นเคยนะก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานานนะจบกันไปแล้วเดี๋ยวพบกับ ดี แอล ซี อ่ะได้ easy มาด้วย <laughs> นะโอเคนะชมก็ขอบคุณจริงนะเจอกันใหม่ part หน้าครับซบไม่ใช่ part หน้าดิเกมหน้าไปเลยดีกว่านะก็เอ้ย part หน้าก็มีใช่ไหม Left Behind ใช่ไหมเออโอเคขอบคุณครับแล้วก็โอโอเคจบแล้วล่ะจบไปแล้วครับสวัสดีครับสั้นนิดขอไฟ part นี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ